บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพหิวารหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังขันจา อัตโคจตุนางสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหรติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพหิวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตา โหนติภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังขันจายันนุนามยัมปี เยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภเสยามาติ อัตโคตาเทวตาเสยถาปิมานาภลวาปุริโสสมันชิตังวาพาหังปสาเรยปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยเอวเมวสุทาวา เสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัฏฐังสุเอกามันตังทิตโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาเสย มหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังขันติอัตโคอปราเทวตาภควโต สันติเก อิมังคาทังอภาเสียตัสสะภิกขโวสมาทังสุจิตตัง จิตตังอัตโนชุกมะกังสุสารถีวะ เนตานิขเหตวาอินทริยานิรคันติปันทิตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาเสเขตวาคิรังเขตวาปริคังอินทขีรังโอหัจจมะเมชาเตจรันติทุ รันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสีเยเกกิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติเต อัตโคภควาภิกขุอมันเตเส เยปุเยนะ ภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเวเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตระหิ เยปิเต ภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิ อาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกัง มนสิกโรธภวิสามิเต เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตาทโวจา สิโลกมนุกัสสามิยถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหาติตาสมาธิหิตา ปุถุสิหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิรวัฏเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหูญาณังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทธกุง สหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุตาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาราเสนา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถวิขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตาสหัสสาวยาคาภุมากปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati. Nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati. Yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati. Yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimadisaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha candano กามเสโทจะกินนุคันธุนิคันธุจะปนาโทปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลีจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจ สิโขเจวะทิมพรุสุริยวัจฉสาเอเตจันเยจาราชาโนคันธภาสหาราชุพิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคู นาภาสานาคาเวสาลาสหตัจจกากัมพล กัมพลสะตระอาคูปยคาสหายติภิ ยติพิยามุนาถตรัทธาจะอนุอาคู นาคายสัสสิโนอิราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยรานาคาราเชสห สหรันติทิพาทิจาปกิวิสุทธจักขุเวหายาสา เตวะ นามัชฌปัตตาจิตตราสุปันนาอิติเตนะนามัง เตสานามังอภยันตถานาคาราชานามาสีสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาวิปจิตติสุกิติจาปหาราโทนโมกีสหสตัญจาภลิปุตตานังสพเพเวโรนมะจนามกาสันไนตวาภลิงเสนัง ราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวะปฐวีจะ เตโชจาวายโยจะทาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจัสเทวาสหารีจะอาสามาจาทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวา จันทมาคูปุรขิตาสุริยสุปนิสาเทวาปุสุริยมาคูปุรขิตานักขตาเน ปุ ปุรขิตวาคูมันทวลาหกาวาสุนังวาสโวเสโทโสปะคาปุรินทโตทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā vasūnaṃ vāsavo seṭṭho so sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva ariṭṭhakā ca Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
อัฏฐคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาริวาอริทกาจโรชาจะอุมาปุพานิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจาเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูส วัสวเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายสัพเพนานัตตวนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมนธมานาภิกามุงภิกขุนางสมติงวนัง สมานามหา สมานามานุสามานุสุตตมาคิตาปทุสิกาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหารโยเทวาเยจะโรหินตวาสิโนปาราคามหาปาราคาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวนีโนอิทิมันโตชุติวันโนวันนาวันโตยสัสสิโนโมนธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะไคยหะปะโมคาคูเทวาวิจักขณาสัทธามตาหาราคาชามิสกาจยสัสสิโนฐานะยังอาคาปัจชุโนโยทิสา อภิวัสติทัสเสเตทัสสทากายสัพเพนานัตตวนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมนธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากถกายยสัสสิโน สัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสาวานิมานาลติโนอาคูอัฏฐคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสสทากายสัพเพนานัตตวนีโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมนธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเต เทวานิกายสัพเพนานัตตวนีโนนามัน วเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหาปวุฒ ทาชติมัคคีรังโอคตินมนาสวังทัก ทักเขโมคาตรังนาคังจันตังวะสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตะอิทธิมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหสพมโลกานังมหา พระมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสถะอิสราคัว ปัจเจกวาสวัตติโน เตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมารเสนาอภิกามิ ปัสสกันนะหาสามันทิยังเอถกันนะหาทาพันธตาราเคนะมันทมัทุโว สมันตาปริวาเรธามโวมุนจิตตาโกจินัง อิติตัทธามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตลามาหัจจะสรังกตวานาเพระวังยถาปวุสโกเมโคฐานายันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวุติ สังคุโตอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสนิรเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตปะมะกะรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยงสัพเพวิหิตาสังขามาพยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตาปุญญาธิการสาสปันตรายานิวรณะสมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหาปุริสารคณานุภาเวนะทัสสีตยานานุพยัญชนะนุภาเวนะอัตุตารัสตระมังคลานุภาเวนะสัพพนารังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะสุ พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเต ชานุภาเวนะอิทิอิทานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสภา สหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโรกุตรานุ ระธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกามคานุภาเวนะอัฏฐสปาปฏิยานุภาเวนะชาละปิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภลญาณานุภาเวนะ พลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสิติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะสารพิญญานุภาเวนะจตุสัจจ จายานานุภาเวนะทัสสะภลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะตารัตนตะ ยะสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคะโสกุปัทวะทุกขโทมานะสุปายาสวินาสันตุสัพพสัน สัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิชันตุติคายุตาตุยหังโหตุ สัตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสะ ปะพะตะวานะภูมิคังคาสมะ คามหาสมุทธารคกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคารังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเต นักขตายขภูตานังปปะคะหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนะคตายขภูตานังปปะคะหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนะคตายขภูตานังปปะคะหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว ภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวะกัมเมยนปฏิกังเคนาคตัง ยะถาติธรรมินันตังอปปัตตัญจานาคตังปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหรือหังอสังกุปังตังวิธามะนุภารุหเย เอชอัจเชวะกิจมาตปังโกสัญญามรณังสุเว นะหิโนสังครันเตนะมหาเสนะนะมัจจุนา เอวังวิหะ วิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทการโตติสันโตอจิกเตมุนีติ อภินหปัจจเวคขณปาฐาชราธัมโมมหิชรังอนัตติโตพยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหินานาภโววินาภาโว กัมมสโกมหิกัมมทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนยังกัมมังกริสามิกรยานังวาปะปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตาพัง